สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สรุปข่าว NBA กันเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวครับของทุกทีมของทุกเรื่องราวนะครับที่มันเกิดขึ้นเป็นข่าวประจำวันนะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยรบกวนช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมครับว่าตอนนี้เรามุ่งไปสู่ หมื่น Subscriber ฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้ายังไม่ถึง หมื่น ขอให้ถึง แปดพัน ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวผมจะได้ทำ คิว แอนด์ เอ ให้นะ เออเพราะเพราะฉะนั้นก็ยังสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้อยู่นะครับสำหรับโพสต์ที่ผมเพิ่งโพสต์ไปว่าใครอยากถามอะไรใน คิว แอนด์ เอ บ้างเนาะแต่ว่า main หลักของเราตอนนี้ครับคือ หมื่น sub เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาดูแล้วชอบเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ผมลงช่วงเช้า แปดโมงครึ่งหรือว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆก็แล้วแต่นะครับที่เป็นสรุปข่าวประจำวันเนี่ยก็อย่าลืมช่วยดูช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กันด้วยนะฮะ แล้วก็มาถึงข่าวแรกของเรากันก่อนเลยครับ นั่นก็คือน้องเล็กสุดในตระกูลอันเตโตคุมโปนั่นเองนะครับ อย่างทางด้านอเล็กซ์อันเตโตคุมโปนะครับที่รู้สึกว่าน่าจะ ได้เซ็นสัญญากับทางด้าน Toronto Raptors นะครับด้วยสัญญา Exhibit สิบ นะ ก็คือการที่เข้าไปเล่นใน Training Camp นั่นแหละ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทางด้านของ เอ็น บี ซี Sport ได้บอกไว้ว่า เฮ้ย ทางด้านของ Alex อาจจะได้ไปเล่นใน G League ของ Toronto Raptors ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนถ้าซอสจากเรื่องนี้หรือว่าแหล่งข่าวจากเรื่องนี้เนี่ยมาของใคร ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันมาจากทางด้านกรีซนะครับ หรือทางด้านของ eurohoops dot net นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหวังแล้วครับว่าน้องเล็กสุดอย่างทางด้านอเล็กซ์เนี่ยจะไปเล่นกับพี่ชายได้ไหม หรือว่าจะไปสามารถคว้าแชมป์กับทีมใดทีมหนึ่งได้ไหมนะครับ ก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไป เพราะว่าจากจาก Training Camp และอาจจะไปเซ็น G League ปุ๊บ ถ้า G League ฟอร์มดีเนี่ยอาจจะขึ้นมาเล่นใน NBA ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูจริงๆ และมาถึงข่าวที่ สอง ครับ ซึ่งเป็นข่าวที่เกี่ยวกับ Chicago Bulls นั่นเอง และเกี่ยวกับ Zach Lavine ที่ผมเพิ่งขึ้นปกไปด้วยครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าทั้งหมดเนี้ยที่ทางด้านของ Zach Lavine บอกว่า เฮ้ย ผมจะไม่ย้ายไปไหนเนี่ย ผมจะไม่ออกจาก Bulls มันเป็นความจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทางด้านของ อี เอส พี เอ็น Chicago Radio Analyst อย่างทางด้าน David Kaplan เนี่ยได้เปิดเผยออกมานะครับในรายการ อี เอส พี เอ็น หนึ่งพัน เอฟ เอ็ม ครับว่าคนที่เขารู้จักอ่ะดูดูมือผมนะ อันนี้คือเดวิดแคปแลนใช่ไหม อันนี้คือคนที่เดวิดแคปแลนรู้จัก และอันนี้ครับคือทางด้าน Zach Lavine ครับ ซึ่งทางด้าน Zach Lavine ได้บอกคนรู้จักของเดวิดแคปแลนนะครับว่า Hey man ถ้า Chicago Bulls ต้องการผมเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ย้ายจาก Chicago Bulls ไปไหนเลย เพราะว่าผมเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เขาใช้คำว่า I am building this thing ขึ้นมาเลยนะ หรือว่าเขาน่าจะมองตัวเองว่าเขาเป็นจุดศูนย์กลางในการสร้างทีมของ Chicago Bulls เนี่ยแหละ เขาคือผู้เล่นคนแรกที่ก้าวเข้ามาในยิม และเขาต้องการครับ ที่จะเป็น part of this หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Chicago ในการประสบความสำเร็จ เฮ้ย ซึ่งอันเนี้ยมันน่าจะทำให้ ใครหลายๆคนรวมถึงแฟนๆ Chicago Bulls เนี่ยนะครับใจชื้นขึ้นมาได้เยอะเลยว่าโอ้โห Zach Lavine เราขอบคุณนายมาก ซึ่งก่อนที่จะไปถึง phase ของ Zach Lavine เนี่ยถ้าเขาทำผลงานได้ดีจริงๆ และ Front Office เนี่ยครับคือตัวสำคัญที่จะเชื่อมั่นในตัวของ Zach Lavine มากแค่ไหน อันเนี้ยน่าสนุกสุดๆนะครับ ทีนี้ยังไม่จบครับเราไปต่อกันเลยฮะซึ่งเกี่ยวกับทางด้าน Zach Lavine อีกเช่นเคยนะแต่ว่าทีนี้มันเกี่ยวกับการเล่นครับระหว่างเดมาร์ เดโรซันแล้วก็ทางด้านของ Zach Lavine นั่นเองว่าเฮ้ยทั้งสองคนนี้เขาจะเล่นคู่กันยังไงนะครับอันนี้เนี่ยมันมาจากทางด้าน Cash Consideration ครับหรือว่าเป็นพอดแคสต์ที่เกี่ยวกับ Chicago Bulls นะเขาได้มีการอธิบายหรือว่า analysis ไว้ว่าเฮ้ยทางด้าน DeMar DeRozan เนี่ยจะช่วย Zach Lavine ยังไงในเมื่อ DeMar DeRozan ไม่สามารถที่จะยิงสามได้แน่นอนขนาดนั้นรวมถึงมันต้องแบ่งแยกเวลาที่จะถือบอลกันด้วยถูกไหมเขาได้คิดออกมาครับว่าเฮ้ยงั้นเอางี้ดีกว่าไหมครับเริ่มที่จากการให้บอลเดมาร์ เดโรซันมากขึ้น คือปกติเนี่ยบอลมันจะไปอยู่ในมือของแซกใช่ไหมทีนี้เอาบอลไปป้อนให้เดโรซันมากขึ้น แล้วให้ทางด้าน Zach Lavine เนี่ยครับเป็นตัว cut หรือว่าเป็นตัว off ball เพราะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าทางด้านลาวีนเนี่ยเป็นคนที่มีความเร็วอยู่แล้ว มีความคล่องอยู่แล้ว เรื่องการ cut ต่างๆ เขาสามารถทำได้ดีมากๆเลยครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า เอ้ยโอเค งั้นลองเอาบอลไปให้ทางด้านของเดมาร์ เดโรซันที่มีการพัฒนาเรื่องการส่งมากขึ้นจาก สามสี่ ปีที่แล้วด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้มีความน่าสนใจมากๆนะ ว่าเฮ้ยโอ้โหทางด้าน Chicago Bulls น่าจะมีเกมบุกที่หลากหลายมากขึ้น รวมถึงถ้าทางด้าน Zach Lavine ตัน ก็ยังสามารถส่งบอลให้เดมาร์ เดโรซันเป็นคนเป็น playmaker ได้อะเป็นคนสร้างเกมให้เขาเล่นได้นะครับ ทีนี้มันก็จะง่ายสำหรับอีกคนคือใครครับ ถ้าทางด้าน Zach Lavine เนี่ยเป็นเล่น cut มากขึ้น นั่นก็คือทางด้านลอนโซบอลนั่นเอง ที่น่าจะส่ง lob pass หรือว่าส่งลูกสวยๆในเกม transition และในเกม half court ได้อย่างดีนะอ่ะอันนี้คือ สอง เรื่องครับ สอง เรื่องสำหรับข่าวของ Chicago Bulls นะ ทีนี้ครับเรามาดูเรื่องถัดไปนั่นก็คือเรื่องของ Iggy หรือว่าอันเดรกูดาล่าเนี่ยนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าไอสิ่งที่มันเป็นฝันร้ายของเขาอะที่หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยไอการโดนบล็อกอะของ lebron james เนี่ยครับมันคือฝันร้ายของเขา แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเขาได้บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเป็นฝันร้ายสำหรับเขาจริงๆอะมันคือทางด้าน Kyrie Irving ครับและไม่ใช่ลูกที่ยิงปิดเกมเจ็ดด้วยนะไม่ใช่ตรงนั้นครับแต่ว่าการเล่นตลอดทั้งซีรีส์ของ Kyrie Irving ครับอันนั้นแหละครับที่มันเป็นฝันร้ายของเขาจริงๆนะทางด้านของอันเดรกูดาล่าเนี่ยนะครับได้ใช้คำว่า it don't bother me หรือว่ามันไม่ได้แบบอยู่ในหัวของผม หรือว่ามันไม่ได้รบกวนผมมากขนาดนั้นครับสำหรับลูกของ lebron james แต่ว่ามันคือฟอร์ม Kyrie Irving ครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับทางด้าน Kyrie Irving มีการทำไปถึงประมาณ ยี่สิ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มนะ สามจุดเก้า rebound สามจุดเก้า assist แล้วก็ สองจุดหนึ่ง steal ซึ่งเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะครับ แต่ว่าข่าวนี้ขอร้องนะครับ ผมไม่ได้จะ blame ว่า เฮ้ย ไอ้ลูกบล็อกของ lebron james ไม่ดีนะ หรือว่า Kyrie Irving ไม่ดีพอ เพราะผมคิดว่าในซีรีส์นั้นที่ทำผมอกหักดังเป๊าะเนี่ย ทุกคนสำหรับ Cavs สำคัญมากๆครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะครับ ของความในใจที่อิกูดาร่าอยากจะบอกออกมาว่า เฮ้ย สิ่งที่มันรบกวนผมจริงอ่ะ แม่งคือไครีที่ฟอร์มดีโคตรๆในตอนนั้นมากกว่าเนาะ ทีนี้ครับมาถึงข่าวต่อมาที่เกี่ยวกับ Cleveland Cavaliers กันบ้างครับ เอาข่าวแรกสั้นๆก่อนเลยนะ ที่ทางด้านของ Cavs Nation เนี่ยก็ได้บอกไว้มาว่า เฮ้ย ทางด้าน Evan Mobley ครับ ถูกนำไปจัด <laughs> ไม่ใช่ถูกนำไปจัดสิเขาไม่ใช่สิ่งของใช่ไหม ไปร่วมรายการพอดแคสต์ครับ ซึ่งชื่อว่าทางด้าน Road Tripping นะ ที่มีทางด้าน Richard Jefferson ทางด้านของ Channing Frye แล้วก็ Ali Clifton อยู่ ถ้าใครได้เคยดูก็น่าจะรู้นะว่าทั้งสามคนนี้ก็จัดร่วมกันมาบ่อยครั้งนะครับ แล้วคำถามหนึ่งครับที่มันถูกยกมาเป็นประเด็นก็คือ เฮ้ย ผู้เล่นที่เป็นที่ชอบที่สุดของทางด้าน Evan Mobley เนี่ยคือใครครับของ Cleveland Cavaliers นะ ถ้าให้ผมเดาตอนแรกก็โอ้แน่นอน LeBron James ใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเราไปดู เฮ้ย ถ้ามันไม่ใช่ LeBron James คนที่จะเป็น favorite player หรือว่าผู้เล่นที่ชื่นชอบอาจจะเป็นวงในหรือเปล่าครับ ทางด้าน Zydrunas Ilgauskas ทางด้านของ Brad Daugherty หรือว่า Larry Nance Senior แต่ว่าก็ไม่ใช่ครับ แต่คนที่ใช่จริงๆสำหรับทางด้านของ Evan Mobley ก็คือทางด้านของ Kyrie Irving นั่นเองนะครับอ่ะเรื่องนี้ก็เอามาเป็นประเด็นสั้นๆกันครับ ให้ทุกคนได้รับฟังอ่ะเนาะแต่ประเด็นจริงๆที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับ Cavs นั่นก็คืออนาคตของทางด้าน Collin Sexton เนี่ยเริ่มที่จะไม่แน่นอน ถามว่าไม่แน่นอนคืออะไรครับ ไม่ใช่เพราะว่าจะถูกเทรดนะ แต่ว่าเพราะทางด้าน บี เจ Bickerstaff เนี่ยมาแก้ข่าวหรือไม่เชิงแก้ข่าวหรอก แต่ว่ามายืนยันมากกว่าว่าทางด้าน Collin Sexton คือตัวหลักของ Cavs ในชุดชุดนี้ครับ อ่ะ โอเค มาติดตามเนื้อข่าวกันครับ จากที่ทางด้านของ Collin Sexton มีข่าวเยอะแยะมากมายนะครับว่า เฮ้ย อาจจะพ่วงดีลไปเทรดนี้ อาจจะไปเทรดกับ Ben Simmons หรือว่าไปเทรดกับทีมนู้นทีมนี้ใช่ครับ เราได้ยินมาตลอดเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะ แต่ทีนี้ครับ ทางด้านของ แซมเลวิกจาก Cavaliers Nation เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ไปสัมภาษณ์ทางด้านของ บี เจ Bickerstaff นะครับว่า เฮ้ย Bickerstaff นายมีความคิดว่ายังไงเกี่ยวกับ roster ชุดนี้ ทางด้านของ Bickerstaff เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขากำลังทำให้ทางด้าน Darius Garland แล้วก็ทางด้าน Collin Sexton เนี่ยเป็น head player หรือว่าเป็น core หลัก player เนี่ยของทางด้าน Cleveland Cavaliers อยู่นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่โค้ชออกมาเป็นคนพูดเองเลย เขาพูดเสริมนะครับว่าตอนนี้ทางด้านทีมเนี่ยเสีย veteran หรือว่าคนที่เป็น senior คนที่คอยเป็นคนคุมเนี่ยไปเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเรื่องที่น่าจะเป็นปัญหาจริงๆอ่ะมันคือเกี่ยวกับใน locker room มากกว่าว่าใครจะเป็นคน manage อันนี้ใครจะเป็นคน manage อารมณ์หรือว่าใครจะเป็นคอยดึงเพื่อนร่วมทีมกลับมาให้กลับสู่เกม หรือว่ากลับสู่มุ่งหน้าเอาชัยชนะมาให้ได้นะครับทางด้าน Bickerstaff เนี่ยน่าจะห่วงเรื่องนี้มากกว่า แต่ก็ยังยืนยันนะเขาก็ยังยืนยันนะครับว่าเขาอยากจะพัฒนาผู้เล่นอย่างทางด้าน Darius Garland แล้วก็ทางด้าน Collin Sexton ให้เป็นคู่ขาในสำหรับเขาอ่ะที่เขาจะมาสร้างทีมให้กับ Cleveland เหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นการกลบข่าวเบาๆหรือเปล่านะครับ เป็นการกลบข่าวเบาๆหรือเปล่าของทางด้านข่าวการเทรดของ Collin Sexton นะ ถ้าใครเป็นแฟน Cavs หรือว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ ก็รบกวนรบกวนช่วยคอมเมนต์มาได้นะฮะ แล้วเรื่องถัดมาครับก็เกี่ยวกับเพื่อนของจอห์นวอลที่อยู่ในทีมเดียวกันอย่าง Houston Rockets นั่นก็คือทางด้านอีริกกอร์ดอนนั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านของ Kelly Iko เนี่ยจาก The Athletic เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไม่ใช่ได้ให้สัมภาษณ์สิ ได้กล่าวออกมานะครับว่าแหล่งข่าวที่เขารู้มาเนี่ยก็คือทางด้านอีริกกอร์ดอนอยากจะย้ายไปใน favorable situation หรือว่าสถานที่ที่มันสมควรกับเขามากกว่านี้นั่นเองครับไอสถานที่ที่สมควรกับเขามากกว่านี้คืออะไรครับ คือทางด้านของ Kelly Iko เนี่ยก็ได้บอกมาใน paragraph สุดท้ายนะว่าทางด้านของ Eric Gordon เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วง prime นะซึ่งมันปลายปลายของ prime แล้วเพราะว่าเขาอายุ สามสิบสอง ปีนั่นเองครับ ซึ่งทางด้านของกอร์ดอนก็ได้บอกมาครับว่าในฐานะที่เป็นผู้เล่น NBA เขาอยากที่จะชนะมากกว่าแพ้อยู่แล้วครับ เขาอยากที่จะเล่นเพื่อชนะเกม ไม่ใช่แบบว่ารอวันว่าโอ๊ยโอเค สามสาม สามสี่ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปก็ได้ อะไรแบบนี้มันไม่ใช่ครับ แล้วเขาก็อยากที่จะไปลุ้นแชมป์ด้วย อันนี้แหละครับคือ favorable situation หรือว่าสถานที่ที่น่าจะหอมหวานหรือว่าเหมาะสมสำหรับอีริกกอร์ดอนมากกว่านะครับ ทีนี้ครับเรามาดู limit การเทรดกันหน่อยครับ limit การเทรดคืออะไรก็คือไปดู salary ของทางด้านอีริกกอร์ดอนเนี่ยแหละว่ามันเท่าไหร่นะครับ คือทางด้านกอร์ดอนเนี่ยจะมีประมาณ สิบแปด ล้านครับในปีนี้ แล้วก็ สิบเก้า ล้านในปีหน้า ซึ่งถ้าถามว่าในวัย สามสิบสอง และด้วยอาการบาดเจ็บที่สั่งสมมานะครับ รวมถึงประวัติอาการบาดเจ็บที่มันมีปีต่อปี ปีต่อปีเลยแบบนี้เนี่ย ก็เป็นน่าหนักใจครับ น่าหนักใจเลยทีเดียวว่าใครจะตกลงสัญญานี้เพื่อเทรดทางด้านอีริกกอร์ดอนไปเสริมทีม ถึงแม้ว่าเขาจะมี potential มากๆนะ อยู่ในวัยที่เป็น veteran คอยคุมน้องได้เคยเข้า play off มาอะไรต่างๆนานานะครับ แต่ว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยแหละที่ผมเป็นห่วงเป็นห่วงว่าจะมีใครเอาทางด้านอีริกกอร์ดอนไปเสริมทีมหรือเปล่านะ รวมถึงถ้าคุณนึกภาพว่าถ้าคุณเป็น จี เอ็ม อ่ะ แล้วแบบว่าเซ็นคนนึงเข้าไปประมาณ ยี่สิบ ล้าน แล้วเขาดันเจ็บครึ่งฤดูกาลหรือว่าหนึ่งส่วนสามของฤดูกาลอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่าไม่คุ้มใช่ไหมเออ อันนี้แหละครับ เลยเป็นเรื่องยากสำหรับอีริกกอร์ดอน แต่ก็ต้องดูครับ สถานการณ์ของ Houston Rockets ตอนนี้ก็น่าจะปั้นเด็กใหม่ขึ้นมาเต็มที่ เลยไม่น่าแปลกใจครับที่ทางด้านจอห์นวอลแล้วก็อีริกกอร์ดอนทั้งสองคนนี้ที่เป็น veteran จะมีข่าวย้ายทีมอยู่เยอะแยะนะอ่ะก็เดี๋ยวมีวันไหนที่มันอัปเดตเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังเนาะ แล้วมาถึงข่าวสุดท้ายครับที่เกี่ยวกับทางด้าน แอล เอ Clippers นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งได้ทำ groundbreaking ceremony ถ้าถามว่า groundbreaking ceremony คืออะไรครับ ง่ายๆครับ ground แปลว่าพื้นดิน breaking คือทำลาย หรือนั่นก็คือการเริ่มก่อสร้างสนามใหม่เนี่ยครับ ที่มีชื่อว่า Intuit Dome นั่นเองนะครับ เออ ก็เป็นอะไรที่หรูหราหมาเห่ามาก เรียกได้ว่าโหดมากๆอ่ะ เท่าที่ผมอ่านรายละเอียดมานะครับ ซึ่งทางด้าน Intuit Dome นะครับ จะให้เปิดบริการหรือว่าเริ่มใช้นั่นก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง ซึ่งทางด้าน Steve Ballmer นะครับ ผู้บริหารของ แอล เอ Clippers เนี่ยก็คิดไว้นานแล้วแหละว่า เฮ้ย ผมอ่ะไม่อยากจะใช้ Staples Center ร่วมกับทางด้าน Los Angeles Lakers อีกแล้ว อย่างที่ผมได้ทำไปในคลิปก่อนก็เหมือนกันเนาะที่เป็นคลิปคอนเทนต์ว่า เฮ้ย มันมีปัญหาเรื่อง fixture หรือว่าตารางการแข่งขันด้วย schedule ต่างๆ ก็คือมันมีปัญหามากมายรวมถึงคุณนึกภาพนะว่า Staples Center มันคือแบบ โอ้โห พลังแห่ง Lakers อะเพราะฉะนั้นทางด้าน Ballmer ครับ ก็เลยอยากที่จะสร้างพลังใหม่อย่าง Clipper ขึ้นมาโดยที่แบบไม่ต้องใช้ซ้ำที่ใคร อันนี้คือความหวังของทางด้าน Steve Ballmer นะ ทีนี้เราลองไปดูเงินก่อนดีกว่าครับ เงินที่ทางด้าน Ballmer ลงทุนไปเนี่ย ถ้าเป็นเลขกลมๆนะครับ ก็ประมาณ สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ ใช่ไหมถ้าผมแปลไม่ผิดก็คือสอง billion อ่ะ ทู billion นะครับ billion นี่น่าจะพันล้านเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเลขตรงๆสักหน่อยเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดแปด billion นะครับ คือเยอะมากๆอ่ะใหญ่มากๆ ทีนี้ทางด้านของ Steve Ballmer ก็ตื่นเต้นมากๆนะสำหรับในงานงานนี้นะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีอะไรที่มันโดดเด่นมั่งครับ ในสนามของทางด้าน แอล เอ Clipper อันใหม่หรือว่า Intuit Dome เนี่ย อย่างแรกที่มันฮือฮามากๆ คือการที่มีห้องน้ำเยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆ ถ้าผมอ่านที่เท่าเช็คดูนะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ห้องน้ำนะ โอ้โห คือนี่เอาไว้ทำอะไรเนี่ยนะฮะ หลายๆคนน่าจะคิดว่า เฮ้ย อะไร หนึ่งพันห้าร้อย ห้องน้ำบ้าหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทางด้าน Steve Ballmer ให้เหตุผลที่ดีมากๆนะสำหรับผม ผมรู้สึกว่าเป็นเหตุผลที่ดีคือ การที่แฟนๆเนี่ย เฮ้ย ปวดฉี่หรือว่าปวดอึเนี่ย แล้วต้องการที่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องไปรอรอกัน ซึ่งตอนนั้นทางด้าน Kawhi อาจจะยิง buzzer beater ในช่วง quarter ที่ สาม หรือว่า quarter ที่ สอง หรือว่า Paul George จะไป dunk อะไรเงี้ย เฮ้ย คนไปเข้าห้องน้ำมันกลับมาดูไม่ทัน แล้วก็ต้องพลาดจุดที่สำคัญไป เพราะฉะนั้นฮะ ห้องน้ำ หนึ่งพันห้าร้อย ห้องเนี่ย น่าจะเซิร์ฟตรงนี้ได้อย่างดีมากๆนะครับสำหรับสนามใหม่ของ แอล เอ Clipper เออ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ทีนี้ยังมีอีกอย่างครับที่ผมสนใจมากๆ นั่นก็คือจอ Halo นะครับ เขาเขียนไว้ว่า Halo Video Screen อ่ะ ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ เท่าที่ผมหามามันคือไอ้วงกลมรอบๆอ่ะที่มันอยู่ข้างบนสนามนะครับ ที่เอาไว้ฉายต่างๆนานา ซึ่งโอ้โห อลังการมาก อลังการมากนะครับ เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ย คือมันจะมี video play มันมี box score scoreboard หรือว่าภาพรีวิว เฮ้ย อันนี้คือ Steve Ballmer ลงทุนเยอะมากๆจริงๆครับ ทีนี้พอนอกจากทางด้าน Halo Screen ใช่ไหมก็ ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะทำให้แฟนๆ Clipper เนี่ยสนใจก็คือสามารถบรรจุคนนะครับ หรือว่าแพ็คคนเข้ามาในสนามได้เนี่ยประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนด้วยกัน เออ ก็นอกจากสนามจะมีเทคโนโลยีที่เยอะห้องน้ำที่เยอะ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะสำคัญที่สุดก็คือการที่ Clipper ครับมีคนดูที่เยอะมากขึ้นด้วยนะอ่ะไม่แน่ใจว่าเยอะมากขึ้นหรือเปล่านะ เพราะผมยังไม่ได้เช็คความจุของสนาม Staples Center นะครับ แต่เนี่ยแหละครับ แต่เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่แจ่มแมวมากๆนะ คือสิ่งที่แจ่มแมวมากๆสำหรับทางด้านของ Steve Ballmer นะครับ อ่ะ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับเรื่องของทางด้านการก่อสร้างสนามใหม่ของ แอล เอ Clipper นะ แต่ว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ทางด้านของ Steve Ballmer ถูกถามเข้ามาครับว่า เฮ้ย ทางด้าน Kawhi Leonard ครับ จะกลับมาเล่นในฤดูกาลนี้ได้หรือเปล่านะ ซึ่งทางด้าน Steve Ballmer ก็บอกว่า nobody knows at this stage หรือว่าตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ครับ ทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะขึ้นอยู่กับทางด้านของหมอว่าหมอเนี่ยจะตรวจเช็คสภาพร่างกายของ Kawhi เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง หรือว่าทางด้านของ Kawhi เองเนี่ยที่ถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่าโอเคสามารถเล่นได้แล้ว ก็ยังขึ้นอยู่กับ Kawhi อีกทีนึงครับว่าเขาจะสามารถพร้อมลงเล่นได้เมื่อไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ทางด้านของ Steve Ballmer เป็นคนบอกเองนะ ก็โอเคแหละครับสำหรับแฟนๆ Clipper ก็ต้องติดตามข่าวทางด้านของ Kawhi Leonard ต่อไปนะว่าเขาจะสามารถกลับมาเล่นในฤดูกาลนี้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะหวังให้แกกลับมาเล่นในช่วงเพลย์ออฟก็ได้ เพื่อที่จะพาทีมไปลุ้นแชมป์ NBA นะครับ สำหรับวันนี้ครับก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับสรุปข่าวประจำวัน ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้รักคอนเทนต์นี้นะครับอยากสนับสนุนให้ผมทำอะไรแบบนี้ไปเรื่อยอัปเดตข่าวทุกทีมทุกข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำให้ผมเนี่ยผลิตคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ